ลายด้านหน้านะครับ ทางด้านใน สามถึงห้ารอบเหมือนกัน เข้าที่กล้ามเนื้อเลย แต่หลังข้อพับเข่าต้องระวังนิดนึงอย่ากดแรงเนาะโอเค โอเคเนาะทีนี้เราก็รีครับมีคนไข้ถามเข้ามาว่าเอ่อมีอาการปวดเข่าที่เป็นเข่าเสื่อมเนาะคือไม่ได้เป็นแบบ acute นะครับคือเป็นมานานสักระยะหนึ่งละเดือนสองเดือนแล้วข้อเข่าเนี่ยไม่มีอาการบวมแดงร้อนเนาะแต่ปัญหาคืองอเหยียดเข่าไม่สุดงอเข่าไม่สุดเหยียดเข่าไม่สุดวันนี้เราจะมาสอนวิธีการนวดจัดกระดูก ข้อเข่ากันครับมาดูนะ เริ่มจากผมจะนวดที่บริเวณด้านหลังข้อพับก่อนอ่านอนคว่ำครับสมมุติว่าคนไข้มีอาการของข้อพับเข่าอ่ามีอาการของเข่าข้างขวานะครับเราก็จะนวดข้างขวาเนาะเราไม่ได้ไปนวดข้างซ้าย อ่าให้เข้าใจก่อนนะสมมุติว่ามีอาการที่ข้างขวานะครับ เรานวดรอบๆเข่านะครับหลักการคือเราจะคลายที่บริเวณรอบๆเข่าเพราะว่าการที่เขาจะเหยียดเข่าได้สุดไหมเนี่ยก็แสดงว่ากล้ามเนื้อหลังข้อพับเข่าเขาน่าจะมีปัญหาใช้ออยก่อน แล้วเวลานวดเนี่ยนวดไปให้ถึงน่องเลยนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ ลงเหมือนเดิมครับ fascia ก่อนพอ fascia เสร็จแล้วเราลง muscle muscle ก็จะเริ่มหนักลงไปจนถึงกระดูก fascia นี่ผิวๆสักรอบสองรอบสามรอบผ่านไปแล้วก็เป็น muscle เป็นกล้ามเนื้อ แล้วตรงไหนที่เจอ อาการเจ็บอาการตึงเราก็เน้นหน่อยนะครับโอเคเนาะ ต่อมาด้านในบ้างด้านในแบบนี้นะครับ เมื่อกี้ตรงกลางใช่ไหมครับต่อไปด้านใน ประมาณ สามถึงห้า รอบเหมือนกันเนาะ สามถึงห้า รอบนี่คือตัวที่ลง muscle แล้วนะครับตัวที่ลง muscle แล้ว โอเค ทีนี้ทางด้านข้างเราจะบิดขาออกมาทางลักษณะนี้ อืม ออยเริ่มหมดจะฝืดแล้วนะ <laughs> อ่ะนิดนิดนึง muscle ก่อนเนาะ รอบๆเข่าจริงๆเวลาทำจริงช้ากว่านี้ หน่อยนะครับทำสักสิบครั้งเลยก็ได้ช้าๆแล้ว feel กล้ามเนื้อ feel tone กล้ามเนื้อไม่ต้องรีบนะครับพอดีมันเป็นคลิปสั้นเราก็เลยจะรีบนิดนึง ดังนั้นเวลาพอไปทำจริงเราขยายออกแล้วทำช้าๆหน่อย เนาะ โอเคนี่คือทางเรา release ทางด้านหลังสามลายแล้วนะโอเคเราจะกดจุดด้วยนะครับเพื่อลดอาการตึงกดเข้าที่กล้ามเนื้อเลย แต่หลังข้อพับเข่าต้องระวังนิดนึงอย่ากดแรงเนาะโอเค กดตรงน่องได้นะครับกดลึกได้ ได้นะครับ ตรงไหนตึงเราคลายเลยนะครับเราเน้น นี่ฟิลได้มันตึงเราก็จะเน้นหน่อย ขึ้นลง สามถึงห้า รอบเป็นลายนะครับ เหมือนกัน อ่ะสมมุติว่าลายนี้ลายด้านในแล้วนะ โอเคไหมครับพอได้นะพอได้นะ ให้นวดให้คลายก่อนพอกล้ามเนื้อเริ่มคลายเราจะดัดได้ง่ายขึ้นนะ ด้านนอกนะครับ จะตึงหน่อยเนาะตรงนี้กดจะเจ็บเลยนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อแถวนี้จะเจ็บง่าย ไม่ต้องกดแรงไม่ต้องกดแบบหนักมากเบาๆนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นแค่แฟชเชียหุ้มแค่นั้นเอง แต่ตรงนี้จะมีกล้ามเนื้อเยอะกดได้แต่กล้ามเนื้อตรงต้นขาฝั่งนี้จะไม่ค่อยแข็งแรงต้องระวังนิดนึง โอเค โอเคครับ ต่อให้คนไข้นอนหงายครับ สมมุติว่าเข่าข้างขวาคือข้างนี้นะโอเคเนาะผมจะได้ไม่ต้องเดินอ้อมนะครับอ่ะเหมือนเดิมครับใช้ออยเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิม ด้านหน้า ลายด้านหน้านะครับ ทางด้านใน สามถึงห้ารอบเหมือนกัน เสร็จแล้วกดเลยก็ได้เนาะกดเลย ต้องระวังถ้าคนที่มีเข่าเสื่อมหรือมีเข่าผิดรูปการกดพวกนี้ทำให้เขาเจ็บนะครับทำเบาๆ อันนี้ด้านหน้านะ ต่อนะครับทีนี้ตรงกลางบ้างตรงกลางเหมือนกันเลย ตรงหน้าแข้งเป็นกระดูกใช่ไหมเราหลบเข้าไปข้างในนะ สามถึงห้ารอบเหมือนกันนะครับ แล้วเวลาเรานวดเราก็ ให้บิดเข้าข้างในตรงหน้าแข้งนิดนึง อ่าโอเคนะประมาณนี้ผมคลายกล้ามเนื้อให้ก่อน โอเคเนาะทีนี้ก็ด้านในด้านนอกแล้วนะด้านนอกบิดนิดนึง อ่า release fascia ก่อน เสร็จแล้วค่อย คลายกล้ามเนื้อตรงไหนตึงเน้นตรงไหนไม่ตึงก็ข้ามข้ามไป โอเคนะครับ อันนี้คือ release กล้ามเนื้ออย่างเดียวเลยนะยังไม่ได้ไปจับตรงกระดูกข้อเข่าเลยต่อนะครับข้อเข่าเลยนะทีนี้ เข่ารองใต้ข้อเข่าขยับที่สะบ้า ขยับที่สะบ้าถ้ามันขยับยากเรามูฟยากเราใช้อุ้งมือเนาะดัน ก็ขยับ สอง แบบนี้นะครับ ประมาณสักสิบรอบเนาะต่อ section เนาะเสร็จแล้วดันขึ้น ดันขึ้นอาจจะให้คนไข้เหยียดเข่า ช้าๆให้คนไข้เตะขาขึ้นช้าๆอย่างนี้ร่วมด้วยก็ได้นะครับ Patella movement มันจะเริ่มดีขึ้นทำสักสาม section เหมือนกันสิบครั้งสาม section กดลง กดลง ถ้า movement เนี่ยนี่สังเกตนะ เห็นการขยับไหม ถ้า movement ดีมันต้องขยับได้นะแต่ว่าถ้า movement ไม่ดีเนี่ยมันขยับไม่ได้นะครับ ดันออก ดันออก โอเคเนาะทีนี้เราก็ recheck อ่ะลอง recheck คนไข้เข้าไปยังขัดไหมถ้ายังขัดเราก็ซ้ำต่อ โอเคไหมครับซ้ำต่อ ขยับเข้าไป เหยียดออกหรือถ้ายังมีขัดขัดหน่อยเราใช้มือนะจับที่ใต้สะบ้านะแล้วคนไข้งอเข้าเหยียดออก โอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นเดี๋ยวถ้ายังไม่ดีขึ้น เดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มให้อีกเพราะว่าจะมีวิธีดัดอีกหลายวิธีเลยโอเคนะครับสำหรับ อาการเข่าติดนะจากเข่าเสื่อมหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าติดใช้เฉพาะในกรณีที่ข้อเข่าไม่ได้บวมแดงร้อนไม่ได้อักเสบนะครับอย่าลืมต้องประเมินอาการบวมแดงร้อนก่อนเนาะถ้าใครบวมแดงร้อนอยู่ห้ามทำนะครับห้ามไปดัดห้ามไปนวดอะไรมันมากประคบเย็นอย่างเดียวเราพักการใช้งานแต่ถ้าข้อมันเนี่ย มันดีขึ้นแล้วแต่ว่ามันยังขัดขัดหน่อยเนี่ยทำได้โอเคนะครับฝากไว้ครับกับตอบคำถามกับบัณฑิตครับใครมีคำถามมีข้อสงสัยก็ทิ้งมาใน inbox Facebook Fanpage หรือว่า ไลน์ โอ เอ ของเราแล้วคำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเพื่อตอบคำถามนะให้ทุกท่านหรือว่าแฟนเพจของเราเนี่ยได้ดูไปพร้อมๆกันครับแล้วพบกันครับท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ ไลน์ โอ เอ ของคลินิกนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตคลินิกนะครับ at b u n d I T C L I N I C at b u n d I T C L I N I C ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้งสองสาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ